นี้แล้วทำให้เรานึกถึงตอนที่เราขับรถเป็นใหม่ๆเนาะ ซึ่งตอนนั้นเป็นป้ายแดงแล้วเราก็ยังไม่ได้ใบขับขี่ แต่ว่าเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆเขาก็บอกว่าให้เธอทำอย่างนี้สิให้เธอไปหาซื้อสติกเกอร์ มือใหม่หัดขับอะไรเงี้ยหรือเขียนเอาก็ได้อะไรเงี้ย ซึ่งตัวเราอะ เราไม่แน่ใจนะว่าเราเป็นอะไร ซึ่งตอนนั้นเราไม่คิดที่จะเอาคำพูดพวกนี้มาใส่ที่ติดรถเราเลยหรือคำว่ามือใหม่หัดขับมือใหม่หัดทำอะไรเงี้ย เนาะเราความรู้สึกเราว่ามันจะเป็นแบบทำให้ตัวเองยิ่งแบบ กังวลแล้วก็ เครียดอะ ว่าตัวเองมือใหม่อยู่นะมือใหม่นะมันเหมือนย้ำ จิตตัวเองอะ เนาะ ว่า ตัวเองทำอะไรยังไม่เป็นนะยังไม่ชำนาญนะยังไม่เก่งนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไม่เอามาติดจริงๆนะเพื่อนๆซึ่ง มันเป็นเรื่องที่แปลกผ่านไปแล้วเราก็ค่อยรู้ว่าตัวเราเองนี่แหละที่ บางครั้งเป็นตัวดึงดูดเป็นตัวผลัก อะไรบางอย่างที่ออกจากตัวเราเนาะ เราดึง ถ้าเราเอามาติดอย่างเงี้ยบางทีมันทำให้คนอื่นเห็นว่าโอ้ รถใหม่ รถมือใหม่หัดขับอะไรอย่างเงี้ยโอ๊ยไม่ใกล้ดีกว่า กลัวแบบว่าไป มาเฉี่ยวเราหรืออะไรแบบเนี้ยที่จริงคำว่า จะเฉี่ยวเราหรือเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่เกี่ยวกับ ว่าเขาเพิ่งหัดขับรถหรือว่าเพิ่งขับรถเป็นหรืออะไรก็ตาม อะไรมันจะเกิดมันก็เกิดขึ้นน่ะเราว่านะ แต่อย่างน้อยอะใจของเราให้มั่นคงต่อสิ่งที่เราทำอะให้มั่นใจ เนาะว่าเราจะตั้งใจที่จะขับรถด้วยความที่ มีสมาธิแล้วก็ไม่วอกแวกเนาะก็เคยแบ่งปันไปว่า ขนาด จะเลี้ยวรถจะเปลี่ยนเลนใช่ไหมเราก็ยังแบบกล้าๆกลัวๆก็คือถามคนอื่นว่าเขาเปลี่ยนเลนกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะในคลิปนั้นน่ะเรามีแบ่งปันไปนะคะ กว่าเราจะมั่นใจได้ขนาดเนี้ย มันก็อาศัยเวลา ซึ่งเวลานี่แหละจะเป็นตัวช่วยให้เราได้ทำสิ่งพวกนี้ให้ชำนาญมากขึ้นเนาะ เราโชคดีเพราะว่าเราได้ขับรถมาทำงานทุกวัน มันก็เลยเก่งขึ้นเก่งขึ้นเรื่อยๆอะถ้าเราได้ทำอะไรทุกๆวันเราก็จะชำนาญ ใช่ไหมเพื่อนๆลองดูนะไม่ว่าทำอะไรก็ตามทำคลิปวิดีโอ ทำคลิปแบ่งปันหรือทำหรือไลฟ์สดอะไรก็ตามเนาะ ถ้ามันมีคลิปแรกมันมีครั้งแรกแล้วครั้งต่อต่อไปมันจะง่ายขึ้นแล้วเราจะทำได้เก่งขึ้น มีมันเหมือนแบบโอ้เราดึงเรางัดพรสวรรค์ของเราที่เคยมีที่เราไม่เคยรู้เลยว่าเออเรามีพรสวรรค์แบบนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ย จริงๆนะคือเราแบบ เออ เราว่าแบบนี้แหละซึ่งแต่ก่อนเราก็ไม่คิดว่าเราจะขับรถได้ด้วยเพราะว่าเรากลัวเพราะเคยเกิดอุบัติเหตุไง แต่ตอนนี้มันขับได้มันเก่งขึ้นอะ เนาะ ขอบคุณ คนเราอะมีศักยภาพที่อยู่ข้างในตัวเราบางครั้งแม้แต่ตัวเราเองยังไม่รู้เลยว่า เราทำได้ด้วยเหรออะไรเงี้ย จริงๆนะแต่ว่า คือขอให้เราได้ลองลงมือทำก่อนเพื่อนๆเรา จากที่คนที่พูดไม่เก่งพูดไม่เป็น เนาะแต่เราชอบที่จะแบ่งปันชอบที่จะไม่ทุกข์ฟรีอะ เกิดจากแรงบันดาลใจที่เราได้จากลูกด้วยนะคะที่ออกมาทำคลิปแบ่งปันเนี่ย เพราะว่าลูกคือแรงบันดาลใจตอนนั้นที่ ลูกดูคลิปวิดีโอแล้วก็ อยากจะทำคลิปวิดีโอเป็นช่องตัวเองอะไรเงี้ยเสพแล้วอยากจะเป็นผู้สร้างว่างั้นเถอะนะถ้าสมัยนี้ที่เขาเรียกกันเนาะเป็นผู้สร้างอยากมีช่อง ยูทูบของตัวเองสมัยนั้น ลูก ไม่กี่ขวบเองแต่น้องก็อยากมีช่องของตัวเองเนาะก็เลย สร้างช่องมาซึ่งแม่ไม่ถนัดในเรื่องของโซเชียลเท่าไหร่แต่ด้วยความที่ว่าลูกคือแรงบันดาลใจ เราสามารถที่ประจวบกับตัวเองอะชอบทำอะไรที่แบบ ในสิ่งใหม่ๆอันไหนที่ ทำไม่ได้เหรอเรามันไม่ใช่อะเรายังไม่เคยทำมากกว่าแต่ถ้าเราลองลงมือทำแล้วถ้ามันทำไปแล้วเราไม่ชอบหรือมันทำไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราอยากทำจริงๆเราก็จะหาทางให้ได้อะ ถามทางผู้รู้ไปอ่านไปดูมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมา ประยุกต์ใช้กับคลิปวิดีโอของเราใช่ไหมถ้าเราอยากทำเป็นจริงๆนะ อันนี้ตัวเรา มีลูกเป็นแรงบันดาลใจไงในเมื่อเราไม่เป็นเราก็ต้องไปศึกษามาแล้วเราก็มา เปิดทำช่องยูทูบอะไรเงี้ย เนาะเราก็แบ่งปันสิ่งนี้คืออาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับ ผู้อื่นเพื่อนๆได้นะคะว่า ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ถ้าเราอยากจะทำจริงๆเราก็ คุณไม่รู้อะไรคุณก็ไปอ่านคุณก็ไปศึกษามาแม้แต่ว่าการลงทุนเหมือนกันนะเพราะว่าเรา อยากมีรายได้หลากหลายช่องทางไงเราก็เลย ลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ก็คือเล่นหุ้นอะเนาะ ลงทุนในหุ้น ลงทุนในทองคำอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็ศึกษาของเราเอง ประมาณเนี้ย นะ สิ่งต่างๆมันทำให้เราแบบ เรียนรู้ด้วยตนเองมากขึ้นมากขึ้น เราก็เลยกลายเป็น เอ๊ะ เราอยากรู้อะไรเหรอ เราก็ search หา เราก็ค้นหาข้อมูล แล้วก็มาลองลงมือทำที่สำคัญคือต้องลงมือทำ จะสำเร็จหรือไม่สำเร็จไม่เป็นไร ให้เราไม่คาใจว่าเราได้ลงมือทำแล้วนะ สิ่งนั้นมันก็ สบายใจ เนาะ สบายใจเราว่าเราได้ลงมือทำแล้ว ถ้าจะสำเร็จก็เป็นสิ่งที่ดี ถ้าไม่สำเร็จเราก็ อันไหนที่เราอยากทำต่อก็แก้ไขพัฒนาปรับปรุงไป แต่ถ้าเราคิดว่ามันไม่สำเร็จแล้ว แล้วเราไม่ชอบแล้วอะไรเงี้ย เราก็หันเหออกจากสิ่งนั้น แต่ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำมันได้ประสบการณ์อยู่แล้ว มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงอยู่ในตัวเราอยู่แล้วเนาะ ถึงแม้ผลลัพธ์มันจะออกมาว่าล้มเหลว ซึ่งความล้มเหลวมันไม่มีอยู่จริง มันเป็นแค่คำนิยามที่เราให้ ความล้มเหลวไม่มีอยู่จริง เป็นการค้นพบวิธีการหนึ่งที่เราแบบไม่รู้ว่า อ๋อ ทางนี้ไม่สำเร็จนะ ลองทำทางใหม่อะไรเงี้ย โอเค สำหรับคลิปนี้ยาวมาก 7 นาทีกว่า ขอบคุณทุกคนที่เป็นแรงบันดาลใจให้กันและกันนะ สิ่งไหน ไม่ต้องรอแรงบันดาลใจ อยากทำอะไรก็ทำได้เลยเพื่อนๆ ในสิ่งที่ไม่เดือดร้อนตัวเองและไม่เดือดร้อนผู้อื่นเนาะ ทำได้เลย ไม่ต้องรอแรงบันดาลใจนะ ใจตัวเองนั่นแหละ แล้วก็มือ ลงมือทำได้เลยนะ โชคดีทุกคนขอบคุณมาก